นี้ Altis นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับผมก็เข้ามาปรึกษาเรานะครับ ตัว daylight นะครับเหลืองไหม้นะครับผม นี่เลยนะครับ นี่นะครับผมเหลืองนะครับตัวนี้เนาะ นี่เลยนะครับเหลืองนะครับ ตอนนี้ดับไปแล้วนะครับหนึ่งเส้นนะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรานะครับจะจัดการให้นะครับผม นี่นะครับผมตัว Altis ปี สองพันสิบเก้า นะครับหลังจากที่เราเปิดโฟมมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอปัญหาเลยนะครับ นี่เห็นไหมชิปไหม้นะครับผม นี่นะครับเห็นไหม ไหม้เลยนะครับ ตัว daylight เหลืองไหม้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขปัญหาตัวนี้ให้นะครับผม นี่นะครับ Altis นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับไฟ daylight เหลืองไหม้นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชิ้นใหม่ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับชิป แอล อี ดี เต็มเส้นนะครับผมแบบนี้ นะครับเข้า shape เดิมสวยๆนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับเอากุญแจครับ นี่เห็นไหมครับแหมชิป daylight เต็มเส้นมันจะสว่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม จากของเดิมเนี่ยมองแล้วมันจางครับตัวนี้มาเต็มเส้น สวยๆแบบนี้นะครับเข้ารูปสวยงามนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับไฟ daylight เหลืองไหม้นะครับก็เข้ามาปรึกษาเราได้นะครับผม